สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube มาดูอีกมุมนะครับ นาแปลงนี้ยัง โลมอยู่ ฝั่งโน้นนะครับเนี่ย ครับ ค่อนข้างจะโลมครับแปลงนี้ ก็ยังอยู่กับรถตีดินวรพจน์ คันนี้ VIP ครับไม่มีตู้แอร์ นกเยอะมากครับ เพราะว่าแปลงนี้ค่อนข้างจะ หญ้าข้าวเขียวมาก เป็นข้าวดีดนะครับ ข้าวดีดที่ร่วงเยอะมากครับ ทำนาไม่ได้ข้าวครับ เห็นเจ้าของนาเขาบอกนะครับ อันนี้ก็เจ้าของนาก็ จะตีไว้นะครับ แล้วก็จะเอารถมาคาดแล้วก็ปล่อยน้ำไว้นะครับให้ น่าจะทิ้งไว้เลยนะครับยังไม่ทำครับ เพราะว่าข้าวดีดมันยังขึ้นไม่หมดครับเห็นเขาพูดนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ เขาเลยยังไม่ทำนะครับ เขาก็จะตีไว้อย่างนี้แหละครับ เนี่ยครับส่วน นี้ก็เนี่ยครับเขาบอกว่าไม่ทำเลยครับข้าวดีดเยอะมากนะครับขึ้น ส่วนราคาตีดินนะครับต่อไร่130นะครับ ไร่ละ130น้ำมันเป็นเจ้าของชาวนานะครับ บางคนอาจจะงงเติมน้ำมันให้เขายังไง ก็ สมมติว่า รถตีดินเติมมาเต็มถังนะครับ ปั่นไป สมมติแปลงนี้7 ไร่ เขาก็จะมีขีดดูนะครับ ยกไปเท่าไหร่ก็เติมไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็จ่ายรถตีดินไป130เติมน้ำมันให้นะครับ ชาวนาต้องเติมให้ ไม่รู้ว่าตก ไร่หนึ่งกี่ลิตรก็ไม่แน่ใจนะครับ ครับมาดูการทำงานของรถตีดินวรพจน์การช่างนะครับ คันนี้ก็น่าจะใหม่แล้วครับ แต่ว่าไม่เอาตู้แอร์ มุมนู้นนะครับที่ผมถ่ายครั้งแรกตรงนู้นนะครับ ไม่กล้าถอยเข้าไปใกล้นะครับ เพราะว่าโลมเยอะ เครื่องยนต์6สูบ มีทะเบียนด้วย ใช้เป็นเครื่องของหัวลากครับ มาใส่กับรถตีดิน ตัวเดิน 12 HP นะครับ เขาปั่นด้านหลังนี่ก็น่าจะเป็นของ10ล้อนะครับ กระบอกยกด้านหลัง2ตัวนะครับ โรตารี่นี่น่าจะ ยาวประมาณ3เมตรได้นะครับ เจอแปลงนี้ค่อนข้างจะโลมครับ นี่ครับกลมๆตรง โรตารี่นะครับตรงท้ายแท็กนะครับตรงท้ายสเตอร์นะครับเขาจะมีผานไถเล็กๆนะครับ ไถดินเข้านะครับเนี่ยนะครับ เพื่อเอาดินเข้าไปนะครับ ไอเดียดีมากครับ นะครับ คล้ายๆผานไถของรถไถนะครับ เอามาดัดแปลงใส่นะครับนะครับ มันก็จะหมุนดินเข้าไปนะครับ ถือว่าไอเดียเจ๋งมากครับสุดยอด เจอนาโลมอย่างนี้ก็อันตรายครับ แต่6 โมงแล้วแดดยังแรงอยู่เลยนะครับ นะครับ ถอยเก็บเอาครับ ก็สำหรับรถตีดินวรพจน์การช่างนะครับ ก็จะลงหลายคลิปหน่อยนะครับ คลิปนี้ สำหรับ พี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ อาจจะถ่ายทำไม่ค่อยนิ่ง ไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยนะครับ เอาละครับ โลมนะครับตรงกลางนะครับ ลมค่อนข้างจะแรงด้วย นะครับ ลงโลมแล้วครับ ลงโลมแล้ว แปลงนี้อันตรายครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมครับ นี่ครับ โลมครับ ก็จะถอยเก็บเอาครับ ตรงนี้ลมหนักครับ เนี่ยครับ ถ้าถอยไปอีกก็จมแน่ พอแล้วครับไม่เอาแล้ว มาแปลงบนแล้วครับ ก็ ฝากกดติดตามช่อง ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็น คลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ